เรามีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราเลี้ยวผิดทาง
แล้วเราก็มันก็มีหลุมเต็มไปหมดเลย
ใช่นะครับตอนนี้
แล้วเวลาเราเลี้ยวเราก็เจอทางตัน
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ Hengborgy Channel นะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ บ่อตกปลาลุงนึกนะครับตอนนี้เราก็ได้น้องเอเชียนะครับ เป็นผู้พาเราไปนะครับอยู่ระหว่างเดินทางนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมกันที่บ่อตกปลาเลยนะครับว่า บ่อตกปลาของลุงนึกเนี่ยวันนี้เราเอาเบ็ดมาทั้งหมด2คันนะครับ ก็มีน้องเอเชียกับน้องโอเชียนและก็ปาเชตนะครับ ส่วนแม่อ้ำกับ แยจะตามมา สมทบนะครับก็เดี๋ยวเรามานั่งตกปลารอกันก่อนนะครับ สำหรับ บ่อตกปลาลุงนึกนะครับก็อยู่บริเวณตำบลเสือลากหางนะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็เป็นแหล่งตกปลานะครับแล้วก็มีอาหารอร่อยๆหลายเมนูเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทานข้าวกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อตกปลาลุงนึกนะครับอันนี้บรรยากาศระหว่างที่เราไปไม่ต้องไปบีบแกอะไรมันนะ
ทีนี้ เฮ้ยตัวอะไรอะปาน
นกนะลูกบรรยากาศทุ่งนาครับตอนนี้ ระหว่างทางที่เราจะไปบ่อตกปลาลุงนึกนะครับเสือลากหางนะครับ ตอนนี้เอเชียก็เป็นโชเฟอร์ให้เรานะครับขับเกียร์หนึ่งนะครับ
ป้าหนูจะบอก
โอเชียนว่าไงโอเชียนบอกซิว่าเรากำลังจะไปไหนลูก
ไปบนตกปลา
บ่อตกปลาใช่ไหมไปกินอาหารอร่อยๆนะ นี่ครับบรรยากาศชายทุ่งนะครับของ
มีอะไรต้องตกปลาให้ได้
ตำบลเสือลากหางนะครับ อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เมื่อเช้าก็มีฝนตกพรำๆมานะครับบรรยากาศก็ได้ความสดชื่นนะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง จะขับรถเข้าไปนะครับวันนี้เราก็เอาหนูแดงมาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเอเชียอยากจะลองขับรถเข้ามา ในบ่อตกปลานะครับซึ่งเป็นโซนที่ มีรถ น้อยนะครับไม่มีรถพลุกพล่านนะครับก็สามารถที่จะเอเชียทดลองขับได้เหมือนขับอยู่ในไร่แหละครับ
อุ้ย
ทางเข้าก็จะ มีขรุขระหน่อย นะครับมีหลุมเป็นบ่อธรรมดาครับเป็นทาง ลูกรังเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ ที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะครับ มีคนเก็บผักด้วยโอเชียนข้างหลังอ่ะ นี่เราจะถึงบ่อตกปลาลุงนึกแล้วนะครับ
แมวมันไม่ไหวอะ
ทำไมแมวเป็นไรลูก
แผลมันมีแผล
ฮะ มีแผลเหรอ มันบาดเจ็บเหรอ
เมื่อกี้เห็นมันอย่างนี้แล้วมันก็เดินมาแล้วมันก็มา
มันไหนอ่ะมันตรงไหนอ่ะโอเชียนดูยัง
ดูไปแล้ว มันจะมีตัวนึง
มันเป็นแผลตรงไหนลูก ลองถามมันดิ
ถามไม่ได้หรอกไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ฮะลองเรียกมันสิล่ะ
แมว
เรียกดิ
แมว
<laughs> <laughs> นี่ครับสำหรับเมนูอาหารของ บ่อเสือลากหางนะครับบ่อลุงนึกนะครับก็เป็นส้มตำ ชูชีปลาดุกนะครับแล้วก็ต้มยำนี่ครับต้มยำบ่อลุงนึกนะครับบ่อลุงนึกนะฮะ นี่ครับ
จะตกยังไง
ตอนนี้ฝนตกอยู่ใช่ไหม หลบพี่เขาหลบพี่เขา
ไทคูณ ไหน อะไร
เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อน
ใส่เรือ
ฝนตกด้วยอ้าวสู้ๆ
สู้
<laughs> จะมาตกปลาหรือจะมาป่วนเนี่ยฮะ
ป่วน
ป่วนนะ
ปูปลาร้าหอยเสร็จแล้วค่ะ
นี่ครับป้ากำลังทำ ปลาดุกอยู่นะครับ ทำปลาสดเลยนะครับ <laughs> มาที่บ่อลุงนึกนี่ปลาสดแน่นอนนะครับเพื่อนๆมีปลาหลากหลายเลยครับปลา ธรรมชาติเลย เอากับข้าวเราเสร็จแล้ว
เรียบร้อยดีนะ
นี่ของเรามีข้าวด้วยปะ อันนี้ข้าวใช่ไหม ข้าวด้วย
ปลาแล้วปลา
ถือปลาไปก่อน เดี๋ยวป้าถือข้าวเอง เดี๋ยวไหนเชียร์ โอ้ยของเชียร์ลายไข่เจียวนะเอาไปวางไหนโอเชียน โอ้โห
ว่าแมวกับหมาอะไรน่ารักที่สุด ระหว่างหมาตัวเล็กกับแมวตัวเล็ก
อะไรนะ
ตัวไหนน่ารักที่สุด หนูว่าแมว
โอเชียนชอบหมาหรือชอบแมว
แมว แมวเสียงน่ารักเสียงหมาเลย
หมาเสียงดังเหรอ
ใช่โอ้โหแต่แมว อ่อนแอ
แมวเสียงเพราะกว่า
แต่มันข่วนเราได้
เอากินเลย
ถ้าเกิดแมวมันมาเห็นถ้าเกิดแมวมันไม่เจ็บขามันงับกินก่อนอะ มีก้างไหมเนี่ย
อืม
ไม่มีหรอ
ด้านบนนะไม่มี
ฟ้ามีก้างไหม
มี
มีจะกินได้เอาป่ะ
นก
ฮะ
นก
มันมีสามช่องแล้วมีวางอยู่บนโต๊ะที่หน้าบ้านเขาได้เก็บไว้บ้างมีอยู่สองอันนะที่เขาได้เก็บไว้เปล่า
ยังทำเองเลย
หน้าไม่ หน้าโต๊ะที่นั่งเก็บของที่เขานอนนะที่พี่เขานอนนะ
ปลาใหญ่
ผมวางไว้สองอันนะ
ปลาทอดอร่อยลูก
อืม
หยิบกินเอาเลย
ร้อน
ไม่ร้อนกินได้เลย จิ้มน้ำจิ้มไม่ได้
โอ้โหโอ้
ไม่ร้อนหรอก
ร้อนมาก
ไม่ร้อน <laughs> อร่อยไหม
ร้อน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 
อืม
อือหือ
เอาสิ ระวังก้างเลย ครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และกดติดตามช่อง Hengborgy Channel ด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมภายในครอบครัวนะครับอช วันนี้พาสองหนุ่มอชมาที่บ่อตกปลาลุงนึกเสือลากหางนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ด้วยบรรยากาศที่เริ่มร้อนขึ้นนะครับ ก็ เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายก่อนลูก แย่แล้วนะครับน้องโอเชียนนะครับ น้องโอเชียนบ๊ายบายก่อนเร็ว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ